หายใจบ่ทันเว้ย
กล่องไม่ตะลูกกล่องไม่
อยากบวชว่ะจ้ะ
กล่องไม่จักน้อย แนะนำตัวก่อนลูกแนะนำตัวกับพี่น้องก่อน
สวัสดีค่ะน้องอาอายสกุณาพรเสียงวิหกค่ะลูกหลานพี่น้องอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามค่ะ อีหลาก็ขอขอบคุณมาลัย จาก แม่อ้อน้องวาซอแล้วก็แม่นิด
จ้า จ้า
แล้วก็ไม่มีซื่อ
เอา
แล้วก็ย่าวารุณแล้วก็แม่
จ้า แม่ต้นข้าว
แม่ต้นข้าวบ้านฮักบอน้อยอาอาย
จ้า
แล้วก็
เออแล้วก็หน้าเวที
แม่ อีทเอ้ยเดี๋ยว
แม่ได้อีก
แม่อีท
ฮะ
แม่อีทบ้านฮักบอสน้อยค่ะแต่ว่า
จ้า
ลืมเขียนมั้ง
ลืมเขียน แล้วก็ด้านหน้าเวท
ค่ะ แล้วก็รางวัลน้ำใจด้านหน้าเวที
ี
จากพ่อพ่อแม่แม่สุขุสุขคนนะคะ
จ้า
อัน
ดีใจป่ะลูกเดี๋ยวมาพอพี่น้องทั้งปากชม
ดีใจค่ะและก็ตื่นเต้นพร้อม
เดินทางมาไก่ป่ะลูก
มาไก่แห้งจ้า มาจากกู้แก้ว
จ้า
กู้แก้วมาพี่สองร้อยกิโล
เออ
ทั้งวินทั้งหาก
<laughs> เออเทิงวินเทิงห่าง จ้ะ
ค่ะ
เทิงวินเทิงห่าง มีคนมาหาลูก
เดี๋ยวพ่อต้า ทำดนตรีเศร้าทำไม ไอ้
เมียมันป่า
โอ้ย ไอ้แพ้
ครับ
ถามนะ
ถามไหมยัง
เลือกล่องเพื่อนจังใดจังบ่ให้เขานาจะควง
ตบมันลงนี่แต่ว่าเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ขึ้นมาแล้วมา
ขอหลายๆด้วยครับ มุดเจ้าสามคนนี่ ให้ตุกไข่เว้ากันจักน้อยได้บ่ มิแต่เสียงมุดเจ้าแทรกขึ้นมาตุกไข่เสียสมาธินะแม่ ได้บ่แม่ โอ้ยเนาะ
อัน
เว้าน้ำพ้นเมานี่ คุณมาเว้ายากเถอะเนาะ <laughs> ขา
คุณยาคะ อันอีหลาตื่นเต้นแห้งเสียงอาซีสั้น
จ้ะ เออ
ไหล
เออ
ประมวล
อ่าขันมันไหลได้ลูก
อีหลา เอ่อกะให้มันไหลไปเลยค่ะ อีหลากะกราบขอโทษพ่อพ่อแม่แม่หลายหลายเด้อค่ะเพราะว่าเป็นงานแรกของอีหลา
จ้า จ้า
เพราะว่า
ตะกุณาพรแดน
บ่มีงานที่สองที่สามเพราะว่าเพิ่นบ่จ้าง
ฮะ
<laughs>
อันนี้ก็เลยเป็นงานแรกค่ะ
พ่อไปแต่กูไปหาเก็บเห็ดขายเลยฮะ
อีหลาขอบคุณอีแม่แล้วได้พูดเห็นบ่
อืม
อ่าคุณยายเห็นคุณยายบ่ลูกอยู่หลังกล้องเห็นไหมคุณยายขอบคุณคุณยายเดี๋ยวลูกมานั่งรอชมอีหลาน้อย
ขอบคุณ คุณยายนะคะที่มานั่งถามเบิ้งอีหลานะคะแล้วก็ขอบคุณ มะม่วงจากปูอ้วนย่านางพี่เบิร์ดนครินทร์
จ้า
หน้าแร่
เอา บักม่วงไหนเห็นได้ไดครับบักม่วง ให้เอาไปกิน
แล้วก็
โอ
แล้วก็แม่จงอางแล้วก็พี่แบงค์นะคะขอบคุณ
้
บักม่วงล่างหนึ่งเตี่ย
ค่ะ
บักม่วงสองลัง
ปาดเธอเปิดบ้าง
ฝาก
ถ้าต้องเปิดบ้างสักก่อนก่อนพยวันสิหนีต้องเปิดบ้างสักก่อน
เป็นหยัง
ห้างเที่ยวสอดใส่มาเนี่ย
สอด
บักม่วง
สอดใส่หยัง
บักม่วงสามหน่วยที่เหลือไม่แต่เฟี้ยงเลย
<laughs>
เจ้าสอดใส่มาได้มาได้พยวัน
คุณย่าคะ
หา
ฝากอุดหนุน
อ่ะ
บักม่วงปูอ้วนนะด้าจ้า
จ้า
อาจจะสมนิดนึง
<laughs> แต่กระแซบ
แต่ แต่ก็แซ่บ
เออเอาฝากผลงานเพลงสัสๆจากสองผลงานเพลงให้อีหลาได้เศร้าเมื่อย
ค่ะ
ในแดนเซอร์ได้เศร้าเมื่อยพร้อมสองผลงานเพลง
ค่ะ มีเพลง เอ่อเพลงหนูเอิ้นขวัญให้อ้ายแล้วก็เพลงจื่อบอแต่ว่าไม่รู้จะจื่อได้ไหม
จ้า <laughs>
เพราะว่าไม่ได้ร้องโดน
จือบอจือได้บอเด้อ เอออ่ะมาอาจารย์ นักดนตรีเข้าไปใส่เบิร์ด ไปเติมบ่ อาจารย์เดี๋ยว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  เฮ้ย เขากำลังสิซึ้งแหม เอียง โอ้ยกูมาเงือแถว
เอาเดี๋ยว
แม่นหยังของมึง
ข่อยเป้ามาซึ่งเดี๋ยววันหนึ่ง
โอ้ยเอาหยังมาซึ้ง
เอา
โนดแอวโนดแอว
ขี้แตกส่วน
เสียเพียงหลานเบิดมึงนี่โอ้ยเงือดไหลว่าไม่ได้เอียงไปอ้าวฟังอีกครั้งนะครับ ผลงานเพลงมวลๆพอๆช้าๆชึงๆจากน้อง